สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี วี ไอ พี วันนี้ผมตีตารางให้สี่ตารางวันนี้จะแถมให้สองนะครับ จุดเจอเมื่อวานนี้เนาะผมไม่ได้ลงให้นะครับ ครับมาดูแนวทางเนาะแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูวันที่สิบเก้า นะครับวันที่สิบเก้าเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แนวทาง นี้ลงให้ลาวสามัคคีเนาะ ลาวสามัคคี วันนี้ชุดวินนะครับชุดวินผมให้ที่ ห้าศูนย์หกเจ็ดแปด ห้าศูนย์ หกเจ็ดแปด นะครับส่วนเลขเด่นก็ห้ากับศูนย์ เน้นในที่เลขศูนย์นะครับเน้นในที่เลขศูนย์ ก็เจาะสามชุดเนาะนะครับศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด กับสามตัวสามตัวสองชุดนะครับ กลับไปที่ สองศูนย์แปด แล้วก็สาม ศูนย์ แปด กับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือศูนย์แปดนะครับเลขเด่นเน้นไปที่เลขศูนย์ ชุดวินตามนี้เลยนะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมก็วินเอาเลยหรือว่าจับเอาในชุดวิน ต่อไปกันต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับ สามัคคี vip ชุดวินวันนี้ให้ที่ สามสี่หกเจ็ดแปดนะครับได้ตัวเดียวกัน ครับส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่น ผมให้ที่สามกับสี่ กับสามกับสี่ผมเน้นในที่เลขสามนะครับใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่นะครับ หรือว่าจับที่เลขสี่ จับที่เลขสามนะครับ ก็จะเป็น สามหกสามเจ็ดสามแปดถ้าจะเล่นสี่ก็สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะครับ หรือว่าท่านมีทุนก็ ลองเอาไปใช้ดูหกชุดก็ได้นะครับยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ เน้นที่เลขสามเนาะเป็นสามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปด ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ ศูนย์สามหก แล้วก็ศูนย์สามเจ็ด หรือท่านจะเพิ่มไปอีกตัวก็ได้นะครับศูนย์สามแปดนะครับคือตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ท่านชอบเลขสี่จับที่เลขสี่นะครับ บางทีการเน้นนะครับมันอาจจะไม่เข้าตัวเน้นก็ได้นะครับ ผมเน้นแค่ยกระดับการลงทุนเท่านั้นนะครับ ตัวที่ผมจะจับให้ก็คือสามเจ็ดนะครับ สามเจ็ด ครับก็นี่มาแถมให้เนาะนะครับสำหรับ ลาว vip ก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะวันนั้นผมลงให้ก็เข้าทั้งสองตัวเลยนะครับแต่ว่าใครได้ดูคลิปนะครับ วันนี้มาลุ้นกัน วันนี้เลขเด่น เอาชุดวินก่อนเนาะ ศูนย์ห้าหกเจ็ดสี่ เขียนผิดเนาะ ศูนย์ห้า สี่ หกเจ็ด เลขเด่นนะครับได้ศูนย์กับห้า ผมเน้นในที่เลขศูนย์นะครับเน้นในที่เลขศูนย์ ก็เจาะที่ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เจ็ด ครับ ส่วนสามตัว สามศูนย์หกกับสี่ศูนย์หกนะครับ สามศูนย์หก แล้วก็สี่ศูนย์หก ดันแนวทางไปที่เลข เลขหกเนาะ นะครับ ศูนย์หกก็ก็ระวังศูนย์เก้าด้วยนะครับศูนย์หกระวังศูนย์เก้าด้วย กลับไปกันต่อที่ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ครับลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ เก้าหกสี่ห้าศูนย์ เก้าหก สี่ห้าศูนย์ เลขเด่นผมให้ที่เก้ากับหก กับเลขเด่นเก้ากับหก ผมเน้นไปที่เลขเก้าเนาะใครชอบเลขหกจับที่เลขหกนะครับก็จะเป็น เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็เก้าศูนย์ ครับถ้าเป็นหกก็เป็นหกสี่หกห้าแล้วก็หกศูนย์นะครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ ห้า หกเก้า ศูนย์ หกเก้า ก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางนะครับวันนี้ผมก็ แถมให้ นะครับก็ลงให้ปกติวันนี้ก็ถือว่าสามัคคีนะครับคนอาจจะไม่ค่อยเข้าดูเท่าไหร่เนาะวันนี้เพราะว่า ลาวพัฒนาออกแล้ววันนี้นะครับ เน้นที่เลขเก้านะครับ ผมไม่ได้จับเก้าหกเนาะเก้าหกมันเป็นเลขเด่นมาด้วยกันนะครับเลขเด่นมาด้วยกันสามตัวผมจับให้ ถ้าเป็นชุดรองก็จะเป็นเก้า ชุดรองเป็นเก้าสี่ นะครับเก้าสี่ กับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบเก้า เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ